สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง น้ำมันเครื่องไดนาแทร็กและ Power Track จากปตท.
ในพื้นที่สูงและลาดชันนะคะ มักจะพบกับปัญหาการพังทลายหรือว่าการชะล้างของดินนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางกรมพัฒนาที่ดินค่ะเขาได้มีการจัดทำในเรื่องของการดำเนินการ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำขั้นบันไดดิน
ค่ะ
รวมไปถึงการปลูกหญ้าแฝกด้วยค่ะพี่ปูคะแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง
โอ้ใช่ค่ะ
ติดตามกันได้นะคะ ในช่วงของเกษตรพัฒนากับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
เกษตรกรส่วนใหญ่ยังมีการใช้ดินที่ไม่สอดคล้องกับสมรรถนะของดินทำการเพาะปลูกโดยขาดหลักการอนุรักษ์และบำรุงดินอย่างถูกต้องโดยเฉพาะในที่ดอนและที่ที่มีความลาดเทมากมีอัตราการช้าล้างพังทลายของดินเกิดขึ้นสูงการช้าล้างพังทลายของดินนี้ก่อให้เกิดผลเสียหายหลายประการต่อเกษตรกรเจ้าของที่ดินคือผิวดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ในไร่นาสูญหายไปพร้อมกับปริมาณธาตุอาหารในดินทำให้ผลผลิตพืชลดต่ำลงก่อให้เกิดปัญหาความยากจนและยังมีผลเสียต่อระบบนิเวศภายในชุมชนรวมทั้งในปัจจุบันมีเกษตรกรบุกรุกป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยทำให้ประสบปัญหาในเรื่องของดินในระยะยาวทางด้านสถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายได้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจึงได้มีการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำโดยใช้พืชและการทำการเกษตรแบบระดับขั้นบันไดเพื่ออนุรักษ์ดินบนพื้นที่ลาดเทส่งเสริมความรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่และเน้นหนักในการให้ความรู้ด้านดินกับครูและนักเรียนซึ่งจะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ในอนาคตได้เรียนรู้และเข้าใจกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากการทำไร่เลื่อนลอยอาทิการตรวจดินเพื่อทดสอบหาค่า pH และธาตุอาหารหลักในดินการอนุรักษ์ดินโดยใช้หญ้าแฝก
ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดของลุ่มน้ำย่อยในเขตนี้มันก็มีประมาณ 700,000 กว่าไร่นะพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ 60% จะเป็นพื้นที่สูง ซึ่งมีการ เข้าไปทำมาหากินของพี่น้อง ชนเผ่านะฮะคือปัญหาซึ่งตรงนี้คือมันเป็น ในเมื่อเป็นที่สูงแล้วนะครับการบุกรุกการทำลายป่าเนี่ยพื้นที่ลาดชันปัญหาการชะล้างพังทลายค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ทีนี้ปัญหาตัวนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่จะเป็นต้นเหตุของเรื่องของการทำไร่เลื่อนลอยเรื่องของการบุกรุกทำลายป่าต่อไปนี่ครับ ทีนี้ <coughs> ทางพัฒนาที่ดินได้ตระหนักถึงว่าเราต้องสมควรแล้วที่ต้องมาทำระบบอนุรักษ์นะรณรงค์ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย อนุรักษ์ดินและน้ำไว้ในพื้นที่สูงโดยใช้วิธีการต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินเช่นการขุดคันคูรับน้ำรอบเขานะฮะ การใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำตลอดจนถึงการสนับสนุนการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพทั้งหลายนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานนี้คือผู้วัยทำงานเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชนเผ่า มีปัญหาเรื่องหนึ่งคือเรื่องของภาษาที่จะสื่อสารกันนะต้องใช้กลยุทธ์วิธีอื่นคือทำให้ดูสาธิตให้ดูหรือมานำมาฝึกปฏิบัติในพื้นที่จริงนะฮะ ตอนนี้เราได้ทำระบบอนุรักษ์โดยใช้งบประมาณของกรมพัฒนาที่ดินเข้าไปทำแปลงสาธิต โดยชักนำให้เกษตรกรที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเข้ามาศึกษาเรื่องจริงทำจริงในพื้นที่ของตัวเองเขาจะได้ตระหนักถึงวิธีการที่จะรักษาได้ยังไงและต่อไปเขาจะสืบต่อไปอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือเยาวชนมีความเชื่อว่าเยาวชนต่อไปนะรุ่นต่อไปเนี่ยจะกลับขึ้นไปทำงานที่พื้นถิ่นเพราะฉะนั้นองค์ความรู้พวกนี้เรื่องการพัฒนาที่ดินบนพื้นที่สูงและการปรับปรุงดินการระบบอนุรักษ์ดินและน้ำอะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นอย่างมากที่เราต้องสอนให้เขารู้ <coughs> โดย เชื่อมกับโรงเรียนนะโรงเรียนต่างๆให้นำนักเรียนมาศึกษาดูงาน แล้วก็สอนวิธีการเทคนิคอะไรต่างๆให้กับเด็กนักเรียนเพื่อว่าตอนอนาคตต่อไปเขาโตขึ้นมาเขาจะเป็นเกษตรกรรุ่นต่อไปที่มีคุณภาพดีกว่านี้
นอกจากนี้ สถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายยังส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกไม้ยืนต้นแซมภายในพื้นที่เกษตร และปลูกพืชอาหารในโดม ซึ่งสามารถปลูกและเก็บผลผลิตได้ตลอดทุกฤดูกาล เช่นผักสลัด องุ่น และส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้สารชีวพันธุ์เพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มมูลค่าของผลผลิตส่งจำหน่ายโครงการหลวง เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการทำการเกษตรอินทรีย์ให้กับเกษตรกร
สถานการณ์ตอนนี้ความที่เราให้ความสำคัญที่สุดคือความเขาเรียกว่าทัศนคติมีความตระหนักถึงการเสียหายมีความตระหนักถึงรักษาทรัพยากรเนี่ยมีมากขึ้นแล้วเพราะว่าเราได้ให้วิธีการที่ถูกต้องเช่นฮะแนะนำการปลูกพืชที่เหมาะสมกับดินเหมาะสมสภาพพื้นที่เราจัดระบบเรื่องนักดินและน้ำเอาพืชเศรษฐกิจที่มันประณีตเข้าไปเช่นมันมีองุ่นด้วยจะไม่มีผักโรงเรือนอะไรพวกนี้เป็นพืชละเอียดพืชอาหารพวกนี้เข้าไปชาวบ้านพอใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ต้องไปเหนื่อยมากที่ทำพื้นที่ใหญ่ๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะ
หลังจากที่เกษตรกรหันมาทำขั้นบันไดดินมากยิ่งขึ้น พบว่าช่วยลดการชะล้างพังทลายในการทำการเกษตรบนที่สูง และลดปัญหาน้ำป่าไหลหลากในฤดูฝนในพื้นที่ราบ ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับในทุกพื้นที่ และรักษาระบบนิเวศให้กับพื้นที่เกษตรให้อุดมสมบูรณ์ หญ้าแฝกนี่ถือว่าเป็นหญ้าสารพัดประโยชน์จริงๆนะคะ
ค่ะ
ช่วยได้ในหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องของดินนะคะ การที่จะทำให้ดินนั้นมีประโยชน์นะคะ แล้วใช้ในการปลูกพืชผลการเกษตรต่างๆ ให้ได้คุณภาพดีก็ต้องอยู่ที่การอนุรักษ์ดีๆด้วย แต่ว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะ